ช่วงนี้อ่อนไหวแล้วก็ผันผวนสุดๆ ต้องยกให้กับราคาทองคำเลยนะครับ ข่าวเล็กข่าวน้อยกระทบหมดแล้วกรอบอย่างกว้างเลยครับ เช้าวันนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด ราคาทองคำของไทยปรับเพิ่มขึ้น เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในที่สุดทองคำแท่งกลับมายืนอยู่เหนือ หกหมื่น บาทอีกครั้งหนึ่ง ขายออกเช้าวันนี้อยู่ที่ หกหมื่นแปดร้อยห้าสิบ รูปพรรณขายออกบาทละ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท เกิดอะไรขึ้น MONAI Channel จะเล่าให้ฟังนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้ราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ม้วนลงมาอย่างหนักครับ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ปรากฏว่า Gold Spot นั้นหลุด สามพันเก้าร้อย เหรียญ ลงมาทดสอบ สามพันแปดร้อยแปดสิบหก เหรียญเลยนะครับ หลังจากโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐเดินทางเยือนญี่ปุ่น แล้วสามารถลงนามร่วมกันกับนายกหญิงของญี่ปุ่นได้ ซานาเอะ ทาคาอิจิ โดยเฉพาะเรื่องของข้อตกลงแร่หายาก ตลอดจนการลงทุนมูลค่ามหาศาล ห้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วนักลงทุนก็คาดการณ์ต่อไปว่าทรัมป์คุยกับสีจิ้นผิง วันที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ผลลัพธ์ก็น่าจะออกมาดีครับ แล้วอีกด้านหนึ่งปรากฏสหรัฐอเมริกามีการประกาศตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค ซึ่งลดลงจากเดือนก่อนหน้า ทันใดนั้นเองค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงมาทันที แล้วราคาทองคำก็ฟื้นตัวทันทีนะครับ โดยกลับมายืนอยู่เหนือ สามพันเก้าร้อย แล้วสุดท้ายช่วงเช้านี้ขึ้นมาทดสอบ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ เหรียญได้เลยนะครับ แล้วตอนนี้กำลังสู้ชีวิตแถวๆ สามพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญอยู่ครับ ด้านราคาทองคำของไทยเองก็ผันผวนตามทองโลกเหมือนกัน แม้หลุด หกหมื่น เยนเมื่อวานนี้ แต่ว่าเช้าวันนี้ก็กลับมายืน หกหมื่น อีกรอบหนึ่งนะครับ นอกจากนี้จับตาดูเรื่องของผลประชุมเฟดนะครับ ทราบผลตีหนึ่งวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกแปด รวมถึงสหรัฐชัตดาวน์ก็ยังไม่จบสักทีนะครับ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วครับ ส่วนวันนี้นะครับ รอลุ้นกันเลยครับ ตัวเลขของสหรัฐที่จะมีการประกาศนั่นคือยอดขายบ้านขนาดดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจะมีผลขนาดนี้ รอดูซิว่ายอดขายบ้านจะมาเป็นเหตุผลในความผันผวนของราคาทองคำหรือเปล่าครับ แต่ที่น่าจะหวือหวาสุดๆ ยิ่งกว่าทองช่วงนี้ต้องยกให้กับหุ้นสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ ขึ้นแล้วขึ้นต่อขึ้นอยู่ทุบสถิติไม่หยุดไม่หย่อนสักทีครับ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ทำสถิติใหม่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ทำสถิติใหม่ หกพันเก้าร้อย จุด NASDAQ ทำสถิติใหม่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย จุด พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมองยังไงบ้าง ทั้งทิศทางทองโลกทองไทย รวมไปถึงตลาดหุ้นสหรัฐด้วย บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ